ไปดูกันที่การรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับวันพรุ่ง
ครับ
โอ้
นี้เนี่ยก็มีเตะกัน
ผม
ค่ะ
หลายคู่ที่น่าสนใจนะ
อืม
เออนะแต่ว่าเราจะขออนุญาตนะครับรีวิวเกมที่จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์กันก่อนนะครับ
ค่ะ
หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับก็เจอกับคู่แข่งที่น่ากลัวสุดๆเลย
อ่า
ลูตันทาวน์
ฮะนี่น่ากลัวแล้วเหรอ
น่ากลัวมากนะคะ
เออนะ
เรากลัวไว้ก่อนเรากลัวไว้ก่อนอืม
ใช่นะครับ The Hatters นะครับลูตันทาวน์นะครับห่างหายจากลีกสูงสุดไปนานถึงสามทศวรรษนะโดยกุนซือร็อบเอ็ดเวิร์ดยังไร้มัตแอนเดอร์เซนแดนพอสแนวรับที่เจ็บอยู่นะครับแล้วก็เอลแบร์โลกงกามิดฟิลด์ที่เจ็บต้นขาพร้อมกับริสเบิร์กส่วนอเมรีเบลแนวรับอีกรายนะต้องรอเช็คความฟิตก่อนที่จะเตะในแมตช์นี้ทำให้เจ้าถิ่นน่าจะเป็นชุดเดิมที่บุกไปแพ้แอสตันวิลล่าเมื่อสัปดาห์ก่อนแนวรับนำโดยกัปตันทอมล็อกเยอร์แดนกลางก็จะมี
อืม
มาเวลัสนาคัมบ้านะครับแล้วก็เป็นเด็กเก่าของเอเวอร์ตันอย่างรอสบัคลีย์ที่จะ ลงเป็น หัวใจสำคัญนะครับแนวรุกก็ยังเป็นคาร์ตันมอริสนะครับ
อืม
ในขณะที่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะปรับทัพเกือบค่อนทีมจากเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกคาราบาวครับนะนัดที่บุก
อืม
ค่ะ
ไปชนะบอร์นมัธนัดนี้ก็จะเรียกอาริสุเบเกอร์ลงมาเฝ้าเสาอีกครั้งนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงเล่นแบ็คขวานะครับเฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็แดนกลางก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กลับคืนตัวจริงเช่นเดียวกันจะประสานงานร่วมกับโมซาร่าโดมินิกโซบอสไลที่เล่นอย่างต่อเนื่องนะครับแถมยังได้เคอร์ติสโจนพ้นโทษแบนกลับมาด้วย
อืม อืม
แนวรุกก็จะมีเดียโก้โชต้าเล่นนางกราบซ้ายแทนที่ลุยดีอาสปีกโคลอมเบียที่ได้พักนะครับเนื่องจากว่าคุณพ่อนั้น
เนาะ
โดนลักพาตัว
แต่ตอนนี้ก็มีข่าวคราวดีขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ยังต้องพักอยู่นะคะ
ใช่นะฮะ ยังต้องพักอยู่เพราะว่าสภาพจิตใจไม่พร้อมนะครับแดนหน้าก็จะมีดาวินนูนเยสพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังจากเพิ่งยิงประตูในเกมลีกคัพได้ขณะที่กลุ่มที่มีอาการบาดเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะก็มีแอนดี้โรเบิร์ตสันเ
อืม
อืม
ตียโก้แล้วก็สเตฟานบายเซติชนะครับแต่ว่าขุมกำลังคนอื่นๆที่ลงสนามได้เนี่ยน่าจะเหนือกว่าทาง
ค่ะ
ลูตันทาวน์
เนาะ
ครับ
นะครับดูแล้วต้องบอกว่าคู่นี้เหนือกว่าเยอะนะการเจอกันในลีกนัดสุดท้ายนั้นย้อนกลับไปนู่นเลยนะฮะในปี
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
อืม
กุ๊กกิ๊กเกิดยังตอนนั้น
ยังจ้า
<laughs> นะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สมัยที่เป็นดิวิชั่นหนึ่งนะ
ใช
ฮะ
พรีเมียร์ลีก่ยังยังไม่ได้ใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับโดยตอนนั้นลิเวอร์พูลชนะไปได้สองต่อหนึ่งในรังแอนฟิลด์ส่วนการเจอกันสามครั้งหลังสุดเป็นบอลถ้วย เอฟ เอ คัพทั้งหมดนะครับในปี สองพันหก เนี่ย
อืม
ลิเวอร์พูลชนะไปห้าต่อสามส่วนในปี สองพันแปดเนี่ยนะครับ เสมอกันก่อนหนึ่งต่อหนึ่งก่อนที่จะเล่นกันอีกครั้งในแมตช์ replay นะแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลที่ชนะไปได้ห้าต่อศูนย์อ่า
ค่ะ อื
อ่านะครับ
นะครับ
มนะคะ
บอลคู่นี้นะฮะเทน
ครับ
ยังไงดีคะ
ต่อว่าไงฮะ
ยังไงดีคะ
มันมัน ไม่ไม่ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายเท่าไหร่พี่แบน
ชนะเท่าไหร่
มันชนะอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลเองเนี่ยตอนนี้กำลังดีวันดีคืน
อ่า
ผมว่าชนะ
เนาะ
สามศูนย์ ขึ้นไป
สามศูนย์นะยัง
หนูก็ว่า
ใช่
ยังยัง
สักสามขึ้นอ่ะ
ยังปราณีนะ
อืม อืม
นะอ่ะเซียนกิ๊กว่าไงฮะ
อืม หนูก็ว่าสักสามสามหนึ่งแล้วกัน
สามหนึ่งนะฮะ
เออ
อืม
เอ่อพี่ให้ลิเวอร์พูลชนะเพียงแค่สองหนึ่งพอ
อืม
เหตุผลก็คือว่า ไปเล่นในบ้านของลูตัน
เออ
นะครับยังไงก็ยังไงมันก็
อืม
มันก็ความความแบบทีมเยือนอ่ะเนาะอืม
วิ่งสู้ฟัดสู้สู้ขาดใจแน่นอนอ่ะ
อืม
นะทีต่อทีดอกต่อดอกแล้วเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะดีกว่านะครับผม
ทีมเยือนทีมเยือน ใช่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา